เพราะสาเหตุนี้ที่ทำให้ทารกปัสสาวะน้อยมีสาเหตุแบบไหนกันบ้าง เดี๋ยววันนี้คุณแม่ๆไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอดแล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะวันนี้จะพูดถึงสาเหตุที่ทารกของเรานะคะปัสสาวะน้อยเนี่ยจะมีสาเหตุจากอะไรบ้างซึ่งคุณแม่ควรจะมีความรู้นะคะแล้วก็หมั่นสังเกตลูกเสมอนะคะทารกในช่วงแรกเกิดนะคะหนึ่งวันแรกเกิดเลยเนี่ยทารกจะต้องปัสสาวะอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะคะในยี่สิบสี่ชั่วโมงเพราะฉะนั้นในช่วงหนึ่งวันแรกคุณแม่ต้องสังเกตอาการปัสสาวะของลูกแล้วแหละว่าลูกมีการขับถ่ายปัสสาวะหรือยังหากลูกยังไม่ขับถ่ายเลยตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงควรที่จะแจ้งคุณหมอหรือคุณพยาบาลให้ทราบนะคะพอทารกในช่วง สองถึงสาม วันแรกเกิดนะคะจะเริ่มปัสสาวะบ่อยขึ้นนะคะอาจจะปัสสาวะประมาณสัก สามถึงห้า ครั้งนะคะในหนึ่งวันทั้งที่ช่วงนี้เด็กอาจจะยังไม่ปัสสาวะบ่อยนะคะเพราะว่าอาจจะเพิ่งได้รับนมก็เลยไม่ทำให้ปัสสาวะบ่อยแต่ว่าในวันหนึ่งนะคะจะต้องปัสสาวะประมาณ สามถึงห้า ครั้งเป็นอย่างน้อยนะคะสำหรับเด็กทารกในช่วงสามเดือนอ้อขออภัยสามวันแรกเกิดนะคะสำหรับทารกสามเดือนแรกเกิดนะคะจะปัสสาวะทุกประมาณ หนึ่งถึงสาม ครั้งต่อชั่วโมงอันนี้จะสังเกตเห็นว่าช่วงสามเดือนแรกเกิดเนี่ยจะมีการปัสสาวะที่บ่อยนะเพราะว่าเด็กเริ่มรับนมในปริมาณที่มากขึ้นนะคะรับนมมากปัสสาวะก็บ่อยขึ้นนะคะตรงมาตรงไปเพราะฉะนั้นคุณแม่ต้องหมั่นสังเกตนะคะไม่ว่าจะเป็นแรกเกิดนะสามวันแรกหรือว่าในช่วงสามเดือนแรกเด็กในวัยหนึ่งปีนะคะหนึ่งปีแรกเกิดเนี่ยจะปัสสาวะบ่อยที่สุดเลยนะคะก็คือประมาณ เจ็ดถึงแปด ครั้งเลยนะคะต่อหนึ่งวันนะคะอันนี้เป็นอย่างน้อยเลยนะคะ เจ็ดถึงแปด ครั้งต่อหนึ่งวันสำหรับการปัสสาวะของเด็กในช่วงอายุหนึ่งปีลงมาคราวนี้เรามารู้กันนะคะว่าถ้าเด็กมีการขับปัสสาวะที่น้อยเนี่ยมีสาเหตุอะไรบ้างนะที่ทำให้เด็กเนี่ยมีการขับปัสสาวะน้อยสาเหตุแรกเลยที่พบเป็นส่วนใหญ่แล้วก็พบได้บ่อยนะคะโดยเฉพาะเด็กช่วงแรกเกิดก็คือภาวะขาดน้ำค่ะซึ่งภาวะขาดน้ำเนี่ยก็อาจจะเกิดจากตัวเด็กนะคะที่รับนมไม่เพียงพอนะคะกินนมน้อยอ่าถ้าเด็กหกเดือนขึ้นไปก็อาจจะรับน้ำหรือว่าอาหารเสริมเนี่ยค่ะในปริมาณน้อยรับนมไม่เพียงพอหรือเด็กบางคนอาจจะมีภาวะท้องเสีย อาเจียนนะคะ คลื่นไส้อาเจียนเยอะๆนะคะก็ส่งผลทำให้ปัสสาวะออกน้อยก็คือร่างกายของเด็กคนนั้นเนี่ยมีภาวะขาดน้ำซึ่งจะมีสัญญาณอื่นๆนะคะร่วมด้วยเช่นอาจจะมีตาลึกโบ อ่ากระหม่อมบุ๋มอะไรเงี้ยค่ะหายใจอ่อนแรงหายใจเหนื่อยเพลียนะคะนี่คือลักษณะที่สังเกตร่วมกับการที่ทารกปัสสาวะน้อยแล้วบ่งบอกว่าเด็กขาดน้ำเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเด็กสบายดีไม่เจ็บป่วยนะต้องให้ดื่มนมดื่มน้ำเยอะๆนะคะสำหรับเด็กที่อายุหกเดือนขึ้นไปแล้วก็อาหารเสริมให้เพียงพอดื่มน้ำจิบน้ำบ่อยๆแต่ถ้าเป็นเด็กในช่วงหกเดือนแรกเกิด ที่ยังไม่ได้รับอาหารเสริมหรือว่ารับน้ำก็ให้ลูกดื่มน้ำบ่อยๆนะอ้อขออภัยดื่มนมบ่อยๆนะคะเพราะว่าถ้าเด็กดื่มนมบ่อยก็ทำให้ปัสสาวะมากขึ้นไม่มีภาวะขาดน้ำนะคะซึ่งคุณแม่ต้องหมั่นสังเกตอยู่เรื่อยๆนะคะแล้วสาเหตุที่สองที่ทำให้เด็กปัสสาวะบ่อยก็คือภาวะอุดกั้นของระบบทางเดินปัสสาวะอันนี้ก็จะเจอได้นะคะแต่เจอได้น้อยมากๆสำหรับเด็กที่มีภาวะอุดกั้นระบบทางเดินปัสสาวะพบได้น้อยแต่ก็ยังพบได้อยู่ภาวะที่สามนะคะก็คือเด็กมีภาวะที่ช็อกนะคะจากสาเหตุอื่นๆนะคะอาจจะไข้สูงช็อกหรือว่าช็อกจากการสูญเสียน้ำเกลือแร่ช็อกจากการขับถ่ายอะไรก็แล้วแต่ถ้าเด็กมีภาวะช็อกเนี่ยจะมีปัสสาวะออกน้อยออกน้อยนะคะร่วมกับผิวแห้งนะคะร่างกายขาดน้ำคุณแม่สังเกตดีๆแล้วก็สาเหตุที่สี่ก็คือโรคไตนะคะโรคไตในเด็กก็พบได้บ้างนะคะแต่ว่าไม่บ่อยนะซึ่งถ้าเป็นโรคไตนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่เลยนะสำหรับเด็กในช่วงแรกเกิดถ้าเป็นโรคไตก็ต้องรีบรักษาตั้งแต่เนิ่นๆนะคะนี่คือสี่สาเหตุนะที่ทำให้ทารกปัสสาวะบ่อยสรุปนะคะหนึ่งคือภาวะขาดน้ำนะคุณแม่ต้องหมั่นสังเกตซึ่งจะพบได้บ่อยมากๆเลยภาวะที่สองก็คือภาวะของระบบอุดกั้นระบบทางเดินปัสสาวะภาวะที่สามโรคไตภาวะที่สี่ก็คือภาวะช็อกจากสาเหตุอื่นๆในร่างกายของเด็กนั่นเองค่ะซึ่งภาวะที่สองที่สาม สี่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้พบแต่ถ้าเด็กเกิดกับเด็กเนี่ยถือว่าเป็นภาวะที่ค่อนข้างรุนแรงกันเลยทีเดียวนะคะนี่คือสาเหตุนะที่ทำให้ทารกมีปัสสาวะออกน้อยเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ต้องหมั่นสังเกตนะคะลักษณะปัสสาวะของลูกด้วยอย่ามองข้ามนะคะนี่คือคลิปความรู้ดีๆที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งและกดหัวใจกันด้วยเมื่อมีคลิปดีๆเกี่ยวกับแม่และเด็กเราจะได้เจอกันค่ะแล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ